สวัสดีครับอยู่กับช่องอาร์มซ่าพาเลาะอีกแล้วนะครับวันนี้ อ่า เรามาดูรถสินเจริญการช่างนะครับ นี่ครับ กำลังเกี่ยวข้าวนาปรังนะครับ อยู่ที่ บ้านข้าวหลามครับ อ่า อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ เป็นรถเสี่ยควงครับมาจากโกสุมพิสัยมหาสารคามครับ นี่ครับ ข้าวก็กำลังจะเต็มอุ้มครับ ก็แกก็ว่าจะกลับแล้วนะครับสู้รถพื้นที่ไม่ไหวครับ เป็นรถสินเจริญกันช่างรถใหม่ครับ เพิ่งออกมาได้ปีเดียวครับ สินเจริญครับ อามซาพาเลาะก็ผ่านมาทางนี้ครับ เป็น ปั๊มไดกินยี่สิบสามครับ อ่าตัวเดินสิบสองครับ มอเตอร์ก็ไดกินยี่สิบสามเหมือนกันครับ เจ โอ แปด ซี เจ ไฟ ครับสองร้อยหกสิบแรงม้า ข้าวก็ กำลังจะเต็มอุ้มครับ ก็ อำซาพันเลาะก็มหาลัยรถไถครับก็เลยแวะมาถ่ายให้ พี่น้องได้รับชมครับ ตอนนี้ก็ทำนาปังกันเยอะครับวันนี้ก็ขับรถผ่านมาเจอรถเกี่ยวข้าวรถตีดิน ร่วมสิบสิบคันครับแต่ว่าก็ไม่ได้จอดถ่ายครับ เพราะว่าบางทีก็มันไม่สะดวกนะครับ อันนี้เป็นรถมาจากมหาสารคามครับ รถเสี่ยควงครับ ข้าวนี่น่าจะเป็นกขแปดสิบห้านะครับ รถสินเจริญการช่างเสี่ยควงครับมาจากมหาสารคามมาจากโกสุมครับ รถสินเจริญสั่งตรงจากลาดบัวหลวงครับ สินเจริญยนต์ เดี๋ยวข้าวก็ขอแปดห้าครับแต่ว่านาทางนี้นี่อันไม่ใหญ่นะครับ อันไม่ใหญ่เหมือนแถวบ้านผมนะครับ แต่ก็ทำนาปังกันเยอะครับ แรงครับ เสี่ยควงเขาก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้ก็จะย้ายรถกลับบ้านแล้วนะครับเพราะว่า สู้เจ้าถิ่นไม่ไหวครับ เพราะว่ารถเจ้าถิ่นก็เยอะครับ เป็นน่าจะเป็นข้าวแปดห้าครับโอ้โหรวงดีทีเดียวครับ เต็มอุ้มไปแล้วนะครับ แรงครับสินเจริญคล่องตัวทีเดียวครับ เครื่องนี่เป็น เจ โอ แปด ซี เจ ไฟ ครับ ตัวเดินสิบสองครับ มอเตอร์ไดกินครับ ปั๊มนี่เป็นไดกินยี่สิบสามครับมอเตอร์ก็ไดกินยี่สิบสาม สำหรับอาร์มซ่าพาเลาะก็จะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ต้องมีธุระไปทำต่อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องอาร์มซ่าพาเลาะด้วยนะครับสวัสดีครับ